สวัสดีค่ะ ขนมลาวมาอีกแล้วค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ออก แปดเจ็ดแปดสองแปด นะคะ เข้าไปที่ สองแปด นะคะ งวดนี้มาบวกกันต่อเลยค่ะ แปดบวกกันสองครั้ง แปดบวกกันสองครั้ง เท่ากับ สามสิบสอง สอง นับเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นสามนะคะ สองบวกสามเท่ากับห้านะคะ ห้า หก เจ็ด และแปดนะคะ จับคู่กันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด นะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ด และสามแปด นะคะ เป็นขนมไทยวันพุธที่ สิบ เดือนเจ็ด สองห้าหกเจ็ด นะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ย้ำอีกครั้งนะคะ เป็นแนวทาง ไม่มีไลน์ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีลิงก์ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะคะ ขอบคุณค่ะ